สวัสดีครับ การสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับ ต้องมีการส่งเงินประกันสังคม อยู่ สาม อัตราครับ ก็คือมีเดือนละ เจ็ดสิบ เดือนละ หนึ่งร้อย และก็เดือนละ สามร้อย ครับ ซึ่งเมื่อเราสมัครแล้วนะครับ ในการส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคม เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน สามร้อย บาทต่อเดือนนี้ก็จะมีสิทธิประโยชน์ จากประกันสังคมแตกต่างกัน เราจะนำมาเล่าในคลิปต่อไปครับ แต่มีข่าวดีมาแจ้งก่อน ในเดือนสิงหาคมถึงเดือนมกราคม หกห้า หก เดือนติดต่อกันนะครับ เริ่มหนึ่งสิงหาคม สิงหา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา หกสี่ ห้า เดือน แล้วก็มกราอีก หกห้า อีก หนึ่ง เดือน สำนักงานประกันสังคมจะลด ลด การส่งรายเดือนให้เพื่อเป็นการช่วยเหลือ ผู้เป็นการช่วยเหลือ ค่าใช้จ่ายช่วงที่มีโควิดระบาดนะครับ จากเดือนละ เจ็ดสิบ บาทจะลดลงลดลงเหลือส่งเพียงเดือนละ สี่สิบสอง บาทนะครับ ส่วนเดือนละ หนึ่งร้อย จะลดลงเหลือส่งเดือนละ หกสิบ บาท เดือนละ สามร้อย จะลดลงส่งเดือนละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งจากการจะ ให้ส่งลดลง ในอัตรานี้จะ มีอยู่ หก เดือนก็คือสิงหา ไปจนถึงมกราหกห้าครับ สิงหาหกสี่ ถึงมกราหกห้าครับ รายละเอียด เจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สามร้อย บาทต่อเดือนนี้ สิทธิประโยชน์ต่างกันอย่างไรดูคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ